สวัสดีค่ะ บัดนี้มาเมืองยายปรุงเด้อค่ะเด้อ นี่ แก้วนี่ ยายจะปรุงแก้วจ้า
ยายติ๋ว
นี่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วด้วยค่ะ อืม หอมซอยก็ยังบ่มาเด้อค่ะเด้อ <laughs> ปรุงด่วนด่วนด่วนอืม ย่างเนื้อก็เสร็จแล้วซอยแล้วผักก็เตรียมไว้แล้วเด้อค่ะเด้อผักมีสองจานจ้ะอันนั้นผักหอม นี่แตง มีกะหล่ำจ้า จืดนิดนึงนะคะเด้อ เพราะว่าต้องให้มันแหลมเกลือเด้อค่ะน้ำปลาเราค่อยมาปรุงใส่ข้างนอกจ้านี่ น้ำปลาหนึ่งทัพพี จ้า ใส่เลย
อ้าวดูนี่ยังไงยินไว
ต่อไปก็ข้าวคั่วนะคะ จ้านี่ข้าวคั่ว นี่ก็หนึ่งทัพพีมันน้อยไปเนาะอ่ะเอาหนึ่งทัพพีพอดี อืม
หนูใช้มันดูดน้ำแล้วก็เอามาใส่ยา
ก็เท่ากับครึ่งถุงเหมือนยายใส่ออมเด้อยายใส่ออมกับครึ่งถุงจ้ะ หม้อหนึ่งจะพอดีนะคะจ้ะ
นั่งตรงนี้แหละ น้องพาวนั่งตรงนั้นแหละ
นี่ คน
หนูนั่งตรงนี้เลย
คนให้เข้ากันเลยค่ะ มันจะแซ่บค่ะ ต้องให้ต้องให้เพียเย็นก่อนเด้อค่ะเด้ออืม นี่ ผู้หนึ่งกินเผ็ดผู้หนึ่งบ่กินเผ็ดนี่หอมที่เฮาซอยใส่เนาะค่ะเนาะนี่จ้ะยายติ๋วจะเฮ็ดสองสองสองอันเด้อค่ะเด้อแบ่งสองอัน นี่คือเสร็จแล้วนี่ นี่ยายก็จะใส่หอม นี่ เอา คือเอาใส่หอมเนาะค่ะเนาะจ้ะ อ่า เฮาก็จะแบ่งครึ่ง คำค่ะ นี่ อันนี้สำหรับคนกินเผ็ดอ่ายายก็จะตั้ง สำหรับคนกินเผ็ดนี่ก็ใส่พริกป่นลงไปอีกนิดนึง จ้ะ
แน่ใจนะ
นี่ค่ะ ก็คนเลยเห็นบ่ก็จะมีหอมขึ้นมา หอมหุยๆเลยบัดนี้ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วแล้วหอมคือกินลาบนี่ค่ะ
ยังบ่ทันได้ปรุงบ่ต้มนะ
นี่นะคะ อืม เดี๋ยวให้แม่น้องพาวปรุงต้มแซ่บ
อุ้ยสามเหลี่ยม
ป่าแล้วจัง
อืม
สามเหลี่ยมเดี๋ยวหนู
อืมถ้วยใครถ้วยมันเลย
เหลี่ยม
กินมือ
อันนี้คือเผ็ดนะคะ ต่อไปถ้วยไม่เผ็ดค่ะ อืมอ่า
ดับ
นี่ถ้วยเผ็ดแล้ว
ดับ
เรา
อืม
เราก็จะแบ่งใส่ถ้วยไม่เผ็ดค่ะ
นั่นของหนู
คอยเอาบักพริกเอาพริกน้ำปลามาเนี่ย
เอาน้ำ
ข้าวคั่วเอามาโลด
ปึ๊บ แม่น้องพาวแล้วกินบ่เผ็ดจ้ะ
ใส่น้ำจักหน่อย
อืมแม่กับพ่อน้องพาว บัดเฮาเหลือเฮาก็จะเหลือเป็นปรุงจังซี่ไว้นะคะ อืมบัดเฮาสิกินอีกเฮาก็ค่อยใส่หอมอีกค่ะ
น้ำมะนาว
จ้ะเพราะว่ารสรสชาติอันอื่นได้เบิดแล้วค่ะ
หนูดีชอบมะนาว
จะปรุงเอาเด้อทางนั้นจะมักแบบใดมันมีอยู่สองถ้วย
อ่าถ้าไม่เผ็ดก็ใส่พริกป่นเอานะคะ อ่า นี่ค่ะ แจ่วเพี้ย
มะนาว
บัดนี้ยายจะให้เมืองพระเขาเด้อค่ะเด้อพระเขายายจ้ะนี่
นี่เราหนูกินได้ไหม
ค่ะ
หนูกินได้ไหมมีพริกไหมอ่ะ
เห็นบ่จะมีต้มแซ่บจ้ะปรุงต้มแซ่บก็ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นใส่มะนาวค่ะ ต้มแซ่บ
อุ้ย
อืม
มะนาวอ่ะ อยากได้มะนาว
อืม ยายจ้ะ
อยากได้มะนาว อยากได้มะนาว
นี่ค่ะ เออ เห็นไหมคะ น้ำจิ้มเหนียวเหนียวข้นๆเลย
อาเคปรุงอันนั้นเอาเด้อ
จ้ะมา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 
บ่มักเผ็ด
ค่ะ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 ไป พ่อเอาแตงกวาให้หนูหน่อยค่ะ
เอาช้อนมาให้ยาย
อร่อยอร่อยแซ่บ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 
พ่อแตงกวาให้หนูหน่อย
ข้าวเหนียวนะคะ
เอาแตงกวา
เดี๋ยว
ตักข้าวให้แม่เจ้า
ป่ะ
พี่ติ๋วเขาเจ้าข้าวเหนียว
เดี๋ยวออกมาเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจ้ะ
ออย
อืมข้าวเจ้า
เหนียวนิดนึง
เออเอ้ยของหนูอ่ะ
ใจเห็นแต่ผ้าเข่าคือเก่าเด้อค่ะเด้อ จากเล็กจากน้อยจ้า อือหือ
หนูฟิน
ใส่มะนาวอีกนิดนึงอืม
เอามะนาวให้หน่อย
อืม
อ่ะย่าจะว่างใส่น้ำเนื้อนี่ละ <laughs> ข้าวเหนียวมามามาพี่น้องมากินน้ำกัน
เอาเด้อ
เอามะนาว
อืม
สดอยู่เด้อ อันนั้นยังบ่ได้ปรุง
อืม
มะนาวมาบีบนี้
อืม
ไม่ไม่ไม่อันนี้ใส่
ปลามะนาวข้าวคั่วใส่ลงไป
นี่จ้ะ ยายติ๋วจะเอาเขาแนบใส่กับเนื้อสิคุย
ใส่มะนาวแล้ว ฝานหนึ่ง
โอ้ข้าวคั่วใส่ไปไหม
เลยค่ะ
ไม่ได้ใส่จะใส่ไหม
นี่ค่ะ อืม
ปรุงรส
อันนี้หนูกินได้
ใส่ข้าวคั่ว
มันจะถั่วฝักยาว
อ่า
กับปลาอุอืมเนาะ
ใส่พริกนิดนึง ลองชิมมึงใช่ไหม
อืมมีการจิ้ม
อืม
จิ้มรสจังสีเดือหัวมันเผ็ดบ่เผ็ด ลองเบิ่งตัว
เกี่ยวเกีย
หมักแตงฟังอยู่เด้อ บักจุ่มซะอูเนี่ยอ่อย อืม บักกลุ่ม
ลองแตะๆนิดนึงก็แล้วกัน
อืม
มันจะขมอำลำอำลำนะ
เอาเอาถั่วปะ
อ้ายเผ็ด
อืมเอาใส่ อืมถั่ว
นี่จ้ะ
อ้ายเผ็ดอ่ะ
บ้านยายเอิ้นใบบักตูมซาอูเด้อค่ะเด้อ
น้ำอยู่ข้างหลัง
นี่ ใบมะตูมซาอูแต่บ้านหมองอื่นบ้านก็เห็นหลายคนกินอยู่ค่ะ
อีกไหม
บ้านยายมากินกับลาบกับนั่นเด้อค่ะเด้อ
เจ้า
เนี่ยแซ่บ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดอีหยังตัวเนี่ยกินปิ้งหมูกับเผ็ดกับมะพร้าว
เจียวเพีย
กินแก้วเพีย
อืม
อุ้ยคือแท้
อยากลองมาสิ
อร่อยไหมลูก
ลองอร่อยไหม
มันเผ็ด
อืม
ปิดฝาก็ติดลูก
พอลืมเอาฟ้ามาให้
เราเรียกฟ้าให้มันนะ
เผ็ด เผ็ดจนลิ้นไหม้ เผ็ดจนลิ้นไหม้ เอาไฟหน่อย
กินกิน ทำให้พ่อทำไมหมูปิ้งเนี่ย ถือพริกเร็วบ่
ใช่
พอได้
อายเอาส้ม
เนื้อนี่แซ่บกว่าเนาะ
หืม ส้มไม่ต้อง
เนื้อนี่แซ่บกว่า
อืม
อืมเอา
แซ่บกว่าเนื้อนอกไร่
จะส้มอ่ะ
ไม่เอาหนูจะมาทำไมส้ม ไม่ต้องใช้หรอก
ลูกเคยว่าบ่แม่นเนื้อนอกไร่มันบ่งามมันเพิ่นเอาเนื้ออิหยังก็
หางแขก
หางแขก
ไปตัดหางมาเร็วครับ
เอาแตงกวาให้หนูหน่อยหรือไม่ก็ถั่วฝักยาว
แซ่บด้วยล่ะ
แบบพอดี
อืม
เอาถั่วฝักยาวด้วย
แซ่บกว่าเนื้อนอกไร่
อืม
เอาถั่วฝักยาว
นอกไร่ต้องลวก กับผัดจังโก้สุดยอด
เอาถั่วฝักยาวสองอัน
กินดีแล้วครับ หนอกล่ามหนูไล่อีหลีมันต้องแซ่บ
อืม ได้หลายเท่าไหร่ทั้งแซ่บ
เขาจำไว้เด้อ เขาเดี๋ยวมาย่างเขาจำไว้เด้อเอาเนื้อแบบนี้มาย่างแซ่บ
เอาไล่หลายต้องแซ่บเอาไล่หน่อยมันเหนียว
มันอ่อน
มีเมล็ดด้วย
หนอกไล่
เมล็ดน่ะ เราเจอเมล็ดมาแล้ว
มาเด้อค่ะเด้อสุกูสุกคน เอฟ ซี บ่ได้เอ่ยซื้อไปแต่มื้อนี้หิวพอดี
เอาออกนะความข้าง เอาออกข้าง
เอิ้นกินเบิดสุกูสุกคนเลย เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แก้วเพี้ยย่างน้ำตก
เราจะเมล็ดใหญ่มาก เมล็ดใหญ่มาก
หอมเป็นต้นเลยค่ะ
ชอบไหม
กินเยอะ
ให้มันเล็ก
อุ้ย เฉียวมาจิ้มใส่ต้มแกง
แกะไปเรื่อยๆให้เห็นเมล็ด อืมมันค้างอ่ะ
เอาอยู่บ้างอืมนะ
เดี๋ยวจิ๋วจะขอจบคลิปกันเนาะค่ะเนาะมันจะยาวจ้ะ
อร่อย อืม
ขอบคุณนะคะนะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน เข้ามาแล้วก็กด love ไปย่ายได้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้ะขอบคุณมากมายบ๊ายบายจ้า
แกะแกะ